นี่ร้านนี้เลยเนี่ยกำลังปิ้งเลยเนี่ยกำลังปิ้งเลย
ร้านอย่างวะ
ร้านนี้เลยเนี่ยปิ้งเป็ดนี่ไงปิ้งเป็ดเนี่ยปิ้งเป็ดปิ้งหมูเอาไปพามากินของเด็ดร้านอร่อยในลาวตามหาตั้งนานกว่าจะเจอเพราะว่าไม่รู้ชื่อร้านจำได้ว่าเคยมากินแล้วก็โทรโทรโทรจนกว่าจะเจอตามมานี่ไง เป็ดหันเป็ดย่างร้านดัง แล้วก็มีหมูด้วยใช่ไหมคะหนังกรอบๆเลยนะแล้วกินข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวโล25ขายเป็นโลเลยเหรอข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวขายกันเป็นโลเลยเหรอ
นี่120,000
เอาครึ่งโลได้ป่ะเขาบอกว่าโยเพียงยีว่าเขาชื่อ ทั้งอร่อยทั้งถูกอ่ะเราชิม
น่าจะเป็นร้านดังนะดูทุกคนดูคนดิ
ใช่ร้านดังยังจำร้านขายเป็ดหันเป็ดหนังกรอบแล้วก็หมูสามชั้นย่างแล้วก็มีปีกเป็ดปากเป็ดตับย่างปีกอร่อยบอ
ไม่ใช่ปีกแซบบอ
แซ่บบอ แซ่บแต่ว่าต้องรอนานหมดใครมาเมืองลาวจะต้องมาสัมผัสอาหาร local แท้ๆคุณดูดิ นี่เขามาซื้อกันเป็ดคนละตัวคนละตัวแล้วดูนี่นะเขาไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวกัน5 บาท10 บาทนะเขาซื้อกันเป็นโลถุงหนึ่งโลหนึ่งอย่างนี้เลยแล้วดูร้านเขาขายดีต่อแถวยาวเลยหนูเป็นคนลาวหนูยังไม่รู้เจอพี่เมเม่พากินอาหาร local สุดแซ่บสุดอร่อยแซ่บหลายเด้อตลาดแล้งหนองด้วงแล้วชื่อร้านอะไรคะ
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ ปิ้งเป็ดปิ้งไก่
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่คนจีนก็มาต่อแถวซื้อนะเขาบอกว่าย่อเห่าชื้อย่อเพียงหยีทั้งถูกทั้งอร่อย